สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกับป้าน้องแหมแล้วเนาะ ในช่อง kakwaa กล้วยไทย <laughs> วันนี้ป้าน้องจะมาอู้เถิงเรื่องเลือกตั้งนะเจ้าเนาะ เลือกตั้งของมาเลนะเจ้า เพราะว่าช่วงนี้เป๋นช่วงเลือกตั้งนะเจ้า เป๋นบางพื้นที่เปิ้นก็เริ่มเลือกตั้งกั๋นแล้ว บางพื้นที่ก็ยังบ่เลือกตั้งเตื้อ เหมือนในจังหวัดของป้าน้องนี่เขาจะเลือกตั้งวันตี้ 19 ได้ยินว่าเลือกตั้งวันตี้ 19 ในจังหวัดป้าน้องนี่ แต่ว่าจังหวัดอื่นน่ะ บางพื้นที่ตี้มันสงสัยจะคล้ายๆ ว่าเลือกตั้งไอ้คนอยู่ไก๋ๆ อะ เปิ้นอนุญาตหื้อเลือกตั้งก่อน อะหยังคงประมาณนั้นแหละเนาะ ภาษาไทยเฮาล่ะ ตี้ว่าเปิ้นอนุญาตหื้อกลับมาเลือกตั้งก่อน เปิ้นอนุญาต หลวงเปิ้นอนุญาต เพราะว่าต้องทำก๋านทำงานน่ะเนาะ เถิงวันเลือกตั้งแต๊ๆ มันอาจออกมาบ่ได้เว้ย ป้าน้องจะมาอู้เถิงอันเลือกตั้งมาเลนะเจ้า เมืองไทยเฮาก็บ่ฮู้อะ ป้าน้องตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่น้อยเถิงเฒ่าบ่าเดี่ยวนี้นะ ป้าน้องเลือกตั้งแค่ครั้งเดียว <laughs> เมืองไทย ครั้งเดียว อันเถิงเวลาตี้เฮาอันกลับบ้านปอดีนะ ทีนี้ เลือกตั้งของมาเลนี่นะ มันเป๋นพรรคเป๋นพรรคเนาะ มันมีหลายพรรค และครอบครัวของป้าน้องนี่มันเป๋นพรรค ภาษาไทย ภาษามาเลเปิ้นฮ้องว่า PAS เนาะ มันมีอัมโน มี PAS มีอาดีลัน มีหลายอย่าง แต่ละพรรคนั่นนะ มันมีหลายพรรคขนาดอะ มีเยอะ ก็ประมาณ 10 พรรคถ้าจะมีอยู่ ครอบครัวของป้าน้องนี่มาครอบครัว PAS หมายความว่าคนตี้อยู่ในพรรค PAS นี่นะ มันค่อนข้างจะเคร่งสักหน่อย เคร่งศาสนาสักหน่อย แล้วไอ้คนตี้อยู่พรรคอัมโนนี่มันบ่ค่อยเคร่ง ส่วนตั๋วเขาก็เคร่งอยู่ แต่ว่าคนภาษาไทยเปิ้นฮ้องหยังก่อ นโยบาย นโยบายของพรรคอัมโนนี่มันบ่ค่อยจะเคร่งสักเต้าใด หมายความว่ามันเรื่องศาสนามันบ่ค่อยเคร่ง อะหยังนั่นก็อนุโลม อันนี้ก็อนุโลม อนุโลมไปหื้อหมดกู้อย่าง <laughs> แต่พรรคของครอบครัวป้าน้องนี่มัน อันในนโยบายของพรรคเปิ้นนี่ค่อนข้างจะเคร่งไปทางศาสนา แล้วก็มันเป๋นรุ่นสู่รุ่นเนาะ เมืองไทยป้าน้องก็บ่ฮู้นะว่ามันเป๋นอย่างใด แต่ว่ามาเลนี่มันเป๋นรุ่นสู่รุ่น หมายความว่า สมมุติว่ารุ่นปู่รุ่นย่าเฮา รุ่นป้อรุ่นแม่เฮานี่ อยู่พรรคปาสเนาะ อยู่พรรคปาสหรือว่าพรรคอัมโนนี่ พ่อแม่อยู่พรรคอัมโน ลูกๆ นี่ ถึงเวลาเลือกตั้ง ลูกก็ต้องไปเลือกอัมโนเหมือนกั๋นเน่อเจ้าเน่อ ครอบครัวอื่นส่วนมากจะเป๋นจะเนี้ย เปิ้นฮ้องว่ารุ่นสู่รุ่น เฮ้ย เสียงดัง เปิ้นฮ้องว่ารุ่นสู่รุ่น เป๋นว่าตกรุ่นกั๋นมาเนาะ เหมือนว่าเวลาถึงเวลาเลือกตั้งมา ป้อแม่เฮาอยู่ในพรรคอัมโนหมด ถึงเวลาเลือกตั้งนี่ จะออกไปเลือกตั้งนี่ ป้อแม่สั่งหื้อแล้วเนี่ย เอ้ย จะไปก๋าพรรคอื่นเด้อ ก๋าพรรคเฮาเด้อ เปิ้นสั่งจะนั้นเนาะ เหมือนครอบครัวป้าน้องก็เหมือนกั๋นสั่ง เมื่อก่อนน้องสาวของป้าน้องนี่นะ น้องสาวคนตี้ 10 <laughs> น้องของบังคนตี้ 10 ลำดับตี้ 10 แกบ่ค่อยจะเต็มบาท บ่ค่อยจะเต็ม 3 สลึงละ เอ๊ะ กี้แต่งงาน แต่งงานก็อยู่ในอำเภอเดียวกั๋นเนี่ย แล้วก็ผัวแกก็ 3 สลึงเหมือนกั๋นนั่นแหละ แต่ว่าพ่อแม่เปิ้นบ่ได้ 3 สลึง พ่อแม่เปิ้นก็ปกติ แล้วก็ทำงานอะหยัง เปิ้นฮ้องเขาเป๋นหลักเป๋นแหล่งอยู่ ทำงานดีอยู่ ป้อแม่เป๋น ป้อทำงานตี้กรมที่ดิน แล้วก็แม่เป๋นครู เวลาแกเลือกตั้ง นางน้องสาวป้าน้องนี่ แกเอาผัวแล้วเนาะ ตอนตี้แกบ่เอาผัวกำเตี้ยนะ ตอนตี้บ่เอาผัวกำเตี้ยนี่ ยังบ่ได้แต่งงานนั้น เวลาไปเลือกตั้งนี่ พ่อหรือว่าพี่ๆ ของน้องสาวนี่นะ ก็จะสั่ง เอ้ย ห้ามเลือกพรรคอื่นนะ สั่งห้ามเลือกพรรคอื่นนะ ต้องเลือกพรรคของเฮานะ ต้องสั่ง สั่งบ่ปอสอนแหมต่างหาก เพราะว่าแกกั๋วว่าเลือกบ่ถูก บ่ถูกอะเนาะ เพราะว่ามันคนบ่ค่อยเต็มอะเนาะ บ่เต็ม แต่แกก็ฮู้เรื่องอยู่ เปิ้นเอารูปภาพมาหื้อดูนะ ผ่อนี่นะ รูปนี่นะ ก๋าของเฮารูปนี่นะ พรรคของเฮารูปจะนี่นะ แกสั่งลูก ทีนี้พอแกแต่งงาน แต่งงานไปอยู่บ้านแม่ผัว ทีนี้แม่ผัวเป๋นพรรคอัมโน <laughs> แม่ผัวเป๋นพรรคอัมโน น้องสะอาน ครอบครัวเฮาเป๋นพรรคปาส ทีนี้ถึงเวลาจะเลือกตั้งต้องกลับมาเลือกตั้งตี้บ้านของเฮา น้องแกต้องกลับมาเลือกตั้งตี้โรงเรียนบ้านของเฮานี่ ป้อผัวแม่ผัวเปิ้นขู่นู่ มันบอกว่าป้อผัวแม่ผัวขู่บอกว่า หื้อเลือกพรรคอัมโนอย่างเดียว ห้ามเลือกพรรคอื่น เปิ้นว่า มันมาอู้หื้อฟังล่ะ อันแม่กับป้อเปิ้นขู่ว่าห้ามเลือกพรรคอื่นนะ ถ้าฮู้ว่ามึงเลือกพรรคอื่นนะ เดี๋ยวมันจะตี๋ มันว่ามันจะตี๋ แล้วก็ แล้วก็มันจะส่งกลับมาอยู่บ้านว่า บ่หื้อปะหน้าลูกตามาหน้าลูกหน้าผัวแล้ว อี้ว่านะ มันอู้ฟัง <laughs> เถิงขนาดนั้นเนาะ ถ้ามันบ่มีอิสระเนาะ คนมาเลเขาบ่ค่อยมีอิสระ ก็ว่าป้อแม่เฮาอยู่พรรคไหน เฮาเป๋นลูกเป๋นหลานนี่ พรรคไหนมีนโยบายดีกว่า เฮาก็ต้องเอาพรรคนั้น เป๋นหยังเฮาต้องตวยป้อตวยแม่เนาะ เมืองไทยเฮาก็บ่ฮู้ว่าเนี่ยมันเป๋นมรดกตกทอดก็เฮาก็บ่ฮู้ <laughs> แต่ว่ามาเลเป๋นอย่างนั้น มาเลเป๋นอย่างนั้น ป้อแม่เลือกพรรคไหน ลูกๆ ก็ต้องตวยหมด หลานๆ ก็ต้องตวยหมด แล้วก็อย่างว่าน้องสาวของมาแหมคนนึ่ง ผัวเปิ้นก็พรรคอัมโนเหมือนกั๋น ผัวมันก็พรรคอัมโนเหมือนกั๋น แต่ว่าอันนี้มันบ่ได้ว่า 3 สลึง อันนั้นมันลวกฉลาดอี้ล่ะ เวลามันไปเลือกตั้งนี่ เมื่อก่อนต๋อนเป๋นสาวๆ นี่ เวลาไปเลือกตั้งป้อกาปี้กาอ้ายกาหยังนี่ก็จะสั่ง ต้องเลือกพรรคของเฮา หากำเป๋นอย่างนั้นเนาะ เลือกพรรคเฮา พรรคไปนั่นนะ ทีนี้พอเอาผัวแต่งงาน ผัวน่ะเป๋นคนพรรคอัมโน เวลาไปเลือกตั้งก็จ๋ำเป๋นต้องได้เลือกพรรคอัมโนตวยผัวแหละ แต่ว่าแกบ่อู้หื้อฟัง แกบ่อู้หื้อฟังว่ามันไปเลือกพรรคไหน บ่อู้หื้อฟังเลย เพราะว่ามันฮู้อยู่แล้วเนาะว่าป้อแม่เป๋นอีกพรรคนึ่ง ผัวอีกพรรคนึ่งเอี้ย แกจะบ่อู้ฟัง แกจะไปเลือกตั้งก็ไปเงียบๆ ตวยผัวก็ตวยเงียบๆ แบบนั้นก็ดีเหมือนกั๋นเนาะ แบบนั้นนะ <coughs> อยู่มาเลนี่นะ อยู่มาเลเนี่ย เวลาเฮาอันอู้กั๋นเรื่องเนี่ย เรื่องเลือกตั้งเนาะ มีทะเลาะเบาะแว้งกั๋นนะ มีทะเลาะเบาะแว้ง ถ้าว่าเฮาอู้เรื่องอื่นก็เป๋นเปื้อนกั๋นจะดี <laughs> เฮาอู้เรื่องอื่น ทำมาหากิ๋น เรื่องก๋านเรื่องงานอะหยัง โอ๊ย เป๋นเปื้อนกั๋นจะดี พอเวลาอู้เถิงเรื่องเลือกตั้งปุ๊บ โอ้ เป๋นบางคนมีทะเลาะเบาะแว้งกั๋น บางคนมีชกมีต่อยกั๋น เมืองไทยบ่ฮู้มีฮู้เนาะ เหมือนมาเลนี่เวลาวันเลือกตั้งเนาะ เปิ้นจะมีก๋องเชียร์ เชียร์ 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 พรรคนี่มาเชียร์พรรคนี่ ต่างคนต่างเชียร์พรรคของใผของมันนะ ทีนี้เวลาบ่ชอบใจ๋กั๋น ชกต่อยกั๋นก็มีนะ ในนั้นเนาะ ในเลือกตั้งนั่นเนาะ ในอะหยังเขาฮ้องว่า แต่ในสถานที่เลือกตั้งนั่นเนาะ มันก็มีหมดกู้อย่างเนาะ เวลาอู้เถิงเรื่องเลือกตั้งมาได้ เขามักจะทะเลาะกั๋น มันนโยบายมันคนละอย่าง พรรคนี้นโยบายอีกอย่าง พรรคนั่นนโยบายอีกอย่าง แล้วแต่เฮา เฮาชอบนโยบายไหน เฮาก็เลือกแหละเนาะ แต่ป้อแม่บางคนเนาะ ป้าน้องก็บ่ฮู้นะ บางคนหรือว่าหมดทุกคน หรือว่าเป๋นกั๋นหมดทั้งประเทศ ป้าน้องก็บ่ฮู้ ตี้ว่าถ้าป้อแม่เป๋นคนพรรคนี้แล้ว เลือกพรรคนี้แล้ว ลูกๆ ต้องตวย ลูกๆ ต้องตวยก้น ลูกๆ หลานๆ ไปเถิงเวลาเลือกตั้งก็ต้องไปพรรคตั้ง เลือกพรรคนั้นเนาะ พรรคตี้ปู่ย่าตายายเฮาเป๋นคนเลือกนั่นน่ะนะ ต้องเลือกพรรคนั้น ป้าน้องคิดว่าส่วนมากมากกว่าตี้จะเป๋นแบบนี้เนาะ ส่วนมากมากกว่าตี้จะเป๋นแบบนี้ ตี้เฮา แต่ว่ามันบ่มีอิสระเนาะ มันบ่มีอิสระเป๋นของ ก็ตึงว่าน่ะ มันบ่มีอิสระเป๋นของตั๋วเองเนาะ ความจริงเฮาก็ต้องว่า แล้วแต่ความชอบของใผของมันเนาะ เหมือนวัยรุ่นมันก็ชอบอีกอย่างนึ่ง ชอบนโยบายแบบวัยรุ่นวัยรุ่น นโยบายแบบทันสมัย อะหยังประมาณนี้เนาะ แล้วก็คนแก่คนเฒ่ามันก็ชอบนโยบายแบบอีกอย่างนึ่ง มันบ่เหมือนกั๋นนี่นา มันบ่เหมือนกั๋น แต่ว่าคนมาเลนี่เขาเหมือนกับเป๋นมรดกตกทอด <laughs> เหมือนกับเป๋นมรดกตกทอดว่า ป้อแม่เลือกพรรคนี้ ลูกก็ต้องเลือกพรรคนี้ อะหยังประมาณนี้นะ แต่ว่าป้าน้อง ของป้าน้อง ป้าน้องบ่เลือกตั้งนะเจ้านะ เพราะป้าน้องบ่มีสิทธิ์เลือกตั้ง เพราะว่าบัตรสีแดง ป้าน้องบ่เอาบัตรสีเขียว เอาบัตรสีแดง เพราะว่าถ้าว่าบัตรสีแดงนี่เฮามีสิทธิ์อยู่สองประเทศ ไทยเฮาก็มี ไทยเฮาก็มีสิทธิ์ มาเลเฮาก็มีสิทธิ์ แต่ว่าถ้าเฮาเอาบัตรสีเขียว หมายความว่าทางไทยเฮาก็ขาดไปเลย ตัดขาดไปเลย เฮาจะบ่มีเส้นมีสายในไทยละอี้นะ มันมีเฉพาะในมาเลอย่างเดียวอะ บัตรสีเขียวนั่น ป้าน้องก็บ่เอา ผัวป้าน้องก็บ่หื้อเอา ญาติๆ ป้าน้องก็บ่หื้อเอา เพราะว่าถ้าเอาแล้วเกิดว่าสักวันนึ่งเนาะ สักวันนึ่ง อะหยังก็เลิกกั๋นมา ป้าน้องอยู่บ่ได้ บ่อยากอยู่มาเล อยากกลับไปอยู่เมืองไทย ใช้ชีวิตบั้นปลายตี้เมืองไทย ป้าน้องก็ยังว่ามีสิทธิ์อยู่ เพราะว่าเฮายังบ่ได้ตัดขาด เฮายังเป๋นประชาชนคนไทยอยู่ ประมาณนี้นะเนาะเจ้าเนาะ ป้าน้องก็มาอู้ก็ประมาณนี้แหละ เรื่องมรดกตกทอด <laughs> มรดกตกทอด ก๋านเลือกพรรคเลือกตั้งอะหยังของคนมาเลนะเจ้าเนาะ ขอบคุณเจ้า กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ป้าน้องนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย